สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะสำหรับวันนี้ของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ที่เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับรูปถ่าย นะคะะครั้งเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับองค์ประกอบของแผนที่แล้วก็การสืบค้นและอธิบายข้อมูลด้วยแผนที่ใช่ไหมคะซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เช่นกันนะคะ อ่ะส่วนภาพถ่ายหรือว่ารูปถ่ายเนี่ยก็เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกชนิดหนึ่งนะคะที่นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ในการสืบค้นนะคะข้อมูลทางภูมิศาสตร์ได้ ใช่ไหมเอ่ย อ่านักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้หรือว่าเรื่องภาพถ่ายรูปถ่ายเนี่ยมันก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดส ห้าทับหนึ่ง ป สี่ทับสอง นะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนักเรียนมาดูในส่วนของรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายก็คือรูปที่บันทึกด้วยกล้องถ่ายรูปหรือว่าเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทหนึ่ง ที่ให้ข้อมูลจังหวัดนะคะที่เราอาศัยอยู่ได้ อ่ะ นักเรียนดูนะคะประเภทของรูปถ่ายเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะประเภทแรกเนี่ยก็คือรูปถ่ายทางภูมิศาสตร์ นะคะประเภทที่สองรูปถ่ายทางอากาศประเภทที่สามคือภาพจากดาวเทียมนะคะอ่ะประเภทแรกนี่ก็คือรูปถ่ายทางภูมิศาสตร์ ซึ่งก็จะเป็นรูปถ่ายปกติธรรมดาทั่วไป นะคะก็อย่างเช่นลักษณะภูมิประเทศแม่น้ำภูเขา นะคะอ่าวน้ำตกแหลมหรือว่าชายฝั่ง และรวมไปถึงป่าไม้ นะคะอ่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นรูปถ่ายทางภูมิศาสตร์ ใช่ไหมอ่ะรูปถ่ายเนี่ยมันช่วยให้ได้ข้อมูลตามที่สายตาเนี่ยมองเห็นใช่ไหมเอ่ยมันทำให้เข้าใจลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ได้ดีแต่มันจะมีการจำกัดนะคะขอบเขต พื้นที่เฉพาะบริเวณที่เราถ่าย นะคะมันไม่ใช่ภาพรวมของพื้นที่ทั้งหมดนะคะและก็ไม่สามารถที่จะบอก นะคะพื้นที่ได้ทั้งจังหวัด เพราะบอกแล้วว่ารูปถ่ายทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันก็จะจำกัดขอบเขต นะคะ อ่ะเนี่ย รูปถ่ายและประเภทนี้เนี่ยมันช่วยให้ข้อมูลตามที่เราถ่ายสายตาเรามองเห็นอย่างที่ครูบอก นะคะอ่า นี่แหละ ก็คืออันนี้เป็นภาพถ่ายใช่ไหมอ่านี่ภาพถ่ายตัวอย่างนะคะที่ครูให้ดู ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นภาพ สามพัน โบก ซึ่งจะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นภูมิประเทศแบบหินทรายนะคะ ถูกกระแสน้ำธรรมชาติเนี่ยกัดเซาะมาเป็นเวลามานานแล้วนะคะ จนเกิดเป็นร่องหินขนาดสูงใหญ่ เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้ เห็นไหมคะ ก็คือจะเป็นแหล่งน้ำใช่ไหมคะ อ่า มีก้อนหินเป็นหินทราย เห็นไหมคะ เนี่ยในภาพถ่ายเราก็จะเห็นแค่นี้นะคะ ในส่วนของภาพถ่าย อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีการจำกัดขอบเขตอย่างที่ครูบอกไปนะคะ อ่ะ ประเภทที่สองก็คือภาพถ่ายหรือว่ารูปถ่ายทางอากาศนะคะ อ่ะ มันก็จะเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายจากเครื่องบินนะคะ บอลลูนหรือว่าโดรนนะคะ อ่ะ ที่บินไปเหนือพื้นดินแล้วก็ถ่ายรูปลงมาจากมุมสูง เห็นไหมคะ มันมีทั้งภาพถ่ายแนวตั้งแนวเอียงนะคะ ซึ่งก็จะเป็นภาพแสดงให้เห็นถึงพื้นที่ได้กว้างนะคะ แต่ก็ไม่สามารถถ่ายครอบคลุมได้ทั่วทั้งจังหวัดในครั้งเดียว ใช่ไหมเอ่ย อ่า ต้องใช้รูปถ่ายหลายๆภาพประกอบกันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนดูว่ารูปถ่ายทางอากาศเนี่ย เนี่ยลักษณะของรูปถ่ายทางอากาศมันจะมีลักษณะไหนบ้าง ก็คือหนึ่งเนี่ยเห็นพื้นที่ได้กว้างขวางกว่ารูปถ่ายธรรมดานะคะ เออ เห็นได้กว้างกว่ารูปถ่ายทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ สองก็คือการใช้งานต้องสังเกตแล้วก็ตีความจากสีของภาพรูปร่างความสูงต่ำของวัตถุด้วยนะคะ อ่ะ มีข้อจำกัดบางอย่างในการใช้งาน เพราะว่ารายละเอียดของสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะจะปรากฏอยู่มากนะคะ บางครั้งเนี่ยเป็นรูปถ่ายสีขาวดำนะคะ ที่ถ่ายออกมาเป็นแนวระนาบนะคะ อาจจะดูยากหน่อยนึงนะคะ อ่ะ นักเรียนเห็นไหมคะในภาพ อ่ะ ในภาพนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นภาพถ่ายหรือว่ารูปถ่ายทางอากาศนั่นเองนะคะ เขาจะมีการถ่ายในบริเวณที่สูง อันนี้เป็นภาพบริเวณพระปฐมเจดีย์นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ เห็นไหมคะ ถ่ายมุมสูง อ่ะ นักเรียนก็จะเห็นลักษณะเนี่ยได้มากกว่ารูปถ่ายภูมิศาสตร์ ใช่ไหมคะ รูปถ่ายทางภูมิศาสตร์นั่นเอง อ่ะประเภทที่สามก็คือภาพจากดาวเทียมนะคะภาพจากดาวเทียมเนี่ยเป็นภาพที่ได้จากดาวเทียมที่โคจรรอบโลก แล้วถ่ายภาพมุมสูงระยะไกลจากโลกมากนะคะมันก็สามารถถ่ายบริเวณที่กว้างครอบคลุมพื้นที่ทุกจังหวัดของประเทศไทยได้ นะคะ แต่มันจะดูยากนะคะลักษณะของภาพ ภาพถ่ายจากดาวเทียมเนี่ยก็คือมันแสดงข้อมูลเสมือนจริงก็อย่างเช่นลักษณะภูมิประเทศพื้นที่เพาะปลูก ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็แสดงเป็นสัญลักษณ์สีก็อย่างเช่นประเภทพื้นที่ป่าไม้นะคะต้องมีการแปลความหมายของสีออกมาก่อนแล้วจึงนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย ในภาพมีอะไรบ้างคะในภาพเนี่ยนักเรียนเห็นอะไรบ้างเอ่ย หืม ลักษณะของการเพาะปลูกเห็นไหมคะ พื้นอาจจะเป็นพื้นที่สีเขียวสีน้ำตาลนะคะ นะคะมีอาคารบ้านเรือนมีแม่น้ำเห็นไหมคะอ่านี่ก็คือในส่วนของเอ่อ ภาพถ่าย นะคะทางอากาศหรือว่าภาพจากดาวเทียม อ่าเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนักเรียนดูภาพจากดาวเทียมเนี่ย มันก็สามารถที่จะดูได้จาก Google Map ใช่ไหมเอ่ยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยภาพจากดาวเทียมนะคะ Google Map ก็สามารถ เปิดจาก Google Map เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะคะ โดยผ่านแอปพลิเคชันนะคะสามารถที่จะดูลักษณะพื้นที่ได้ทั่วโลกเลยเราสามารถซูมภาพให้มันใกล้หรือว่าให้มันไกลก็ได้ให้เห็นถึง ให้เห็นทั่วทั้งจังหวัดก็ได้นะคะหรือเฉพาะบางบริเวณได้ ใช่ไหมเอ่ยอ่ามันก็จะมีระดับความคมชัดที่สูงนะคะเราสามารถเปิดไปดูได้ในแอปพลิเคชัน Google Map ได้นะคะนักเรียนอาจจะเปิดใน มือถือ นะคะหรือเปิดกับโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะเพื่อที่จะเห็นได้ชัดแล้วก็นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้นะคะก็คือภาพถ่ายจากดาวเทียม นะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของอะไรคะนักเรียนที่เราเรียนมาแล้วเมื่อกี้ มีอะไรคะ ก็คือเกี่ยวกับ อะไรเอ่ยทราบไหมคะ ประเภทของ อ่า ภาพถ่ายใช่ไหมเอ่ยอ่ะซึ่งการสืบค้นและอธิบายข้อมูลด้วยรูปถ่ายเนี่ยนักเรียนดูมันก็จะมีหลักการในการใช้รูปถ่ายใช่ไหมเอ่ยหลักในการใช้งานรูปถ่ายเนี่ยจะใช้อย่างไรนะคะหนึ่งเนี่ยมีข้อมูลพื้นฐานเพราะว่าเราเนี่ยจะใช้รูปถ่ายในการศึกษาข้อมูลได้ดีขึ้นนะคะต้องมีการทราบข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดที่อาศัยอยู่จากสื่อต่างๆมาก่อนนะคะเมื่อเห็นรูปถ่ายแต่ละประเภทก็จะเข้าใจและก็สามารถเลือกนำมาใช้งานได้อย่างเหมาะสมนะคะอ่ะสองก็คือตรงวัตถุประสงค์การนำรูปถ่ายมาใช้เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องเลือกรูปถ่ายที่มีความน่าเชื่อถือให้ข้อมูลถูกต้องและเหมาะสมกับลักษณะงานที่จะนำไปใช้อ่ะสามดูได้ง่ายนะคะรูปถ่ายดูได้ง่ายรูปถ่ายเนี่ยเราสามารถแสดงสีของสิ่งต่างๆได้เสมือนจริงมีความคมชัดจำแนกลักษณะทางกายภาพภูมิประเทศวัตถุต่างๆได้อย่างชัดเจนนะคะในส่วนของเอ่อภาพถ่ายนะคะ สี่ ก็คือทันสมัยทันสมัยเนี่ยก็คือเราควรเลือกใช้รูปถ่ายที่จัดทำออกมาในวันเวลาที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริงใช่ไหมเอ่ยอ่าห้าก็คือน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือในที่นี้เนี่ยก็คือการเลือกรูปถ่ายมาใช้งานนะคะควรตรวจสอบกับรูปถ่ายจากหลายๆแหล่งหรือใช้รูปถ่ายที่จัดทำจากหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนนะคะที่มีประสบการณ์ตรงในเรื่องนั้นๆเพื่อให้เกิดความมั่นใจในเรื่องข้อมูลนะคะหก หกนะคะก็คือคำนึงถึงข้อจำกัดการคำนึงถึงข้อจำกัดนี่ก็คือการเลือกใช้รูปถ่ายแต่ละประเภทนะคะเราต้องเลือกให้เหมาะสมกับลักษณะงานและควรนำไปใช้ผสมผสานกันนะคะรวมถึงใช้ร่วมกับแผนที่ก็ได้นะคะเพื่อให้ให้มันได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการสืบค้นและก็อธิบายข้อมูลด้วยรูปถ่ายนั่นเองนะคะอ่านี่แหละก็คือหลักการในการใช้นะคะจะมีทั้งหมดหกข้อนะคะมีข้อมูลพื้นฐานตรงวัตถุประสงค์ดูง่ายทันสมัยน่าเชื่อถือคำนึงถึงข้อจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับรูปถ่ายนะคะซึ่งรูปถ่ายเนี่ยเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกชนิดหนึ่งนะคะรูปถ่ายเนี่ยจะมีกี่ประเภทคะเมื่อกี้ ที่ครูอธิบายไป นักเรียนจำได้ไหมคะอ่าจะมีสามประเภทนะคะอ่า นี่แหละหนึ่งก็คือรูปถ่ายทางภูมิศาสตร์นะคะ นักเรียนดูตามได้เลยในรูปนะคะ สองก็คือรูปถ่ายทางอากาศใช่ไหมคะอ่าสามก็คือภาพจากดาวเทียมนั่นเองนะคะอ่านี่แหละก็คือ เอ่อความสำคัญนะคะ ของรูปถ่ายว่ามีความสำคัญอย่างไร ใช่ไหมเอ่ยครูบอกแล้วว่าเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกประเภทหนึ่งนะคะที่เราสามารถให้ข้อมูล จังหวัดของเราได้หรือว่าพื้นที่ต่างๆได้นั่นเองนะคะ ะ ในส่วนนี้เนี่ยนักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของรูปถ่ายกันแล้วนะคะ เข้าใจนะคะอ่าเก่งมากนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ